มาหนาแดงเลย ดังแดงแดงเลยเนี่ย
ห้ามแดงรอบแล้วบ่บ่ได้การโฮมหรอกเด้อฮะ
มันมีหมวกแล้ว
เออ พระระเวสเมยขะคันธปนาคามเตทัสสะสันติเกยังมุนิวะประวัจนังสาธุเมสุนันตุธรรมอันเป็นมงคลแห่งนี้ก็ขาเทิมสาธุ
สาธุสาธุ
ว่าตามสกอตเดอร์ยังว่าท่านเป็นเศรษฐี
เป็นเศรษฐี
มีเงินใช้ตลอดกาล
มีเงินใช้ตลอดกาล
ขันหาไว้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้
เลือกงามยาม
อยากไปเที่ยวไป
อ๋อ
เอามาห้องเลย ฟังเด้อผู้ขา เพิ่นถามเลยเด้ ถามว่าพากันมาแต่ไสเนาะคือมากไม่ใกล้กว่าท่านผู้ขาเลยสิตอบแต่บัด ผู้ขานี่คือว่าพามท้องพูนมาจากกำเมืองไงพระราชสีบุรเมืองมันขันทอง ข้างคุณบนว่าเมืองตักบาตรไทยจานยุซุม
เงื่อนนี่ก็ อ่ามาทำมาคูน
มาคำมาคุณ
อ่ามาคำมาคูนอยู่ดีมีแห้งนะครับ
คือ ได้ซื้อของดีมาให้เด้
อ่า อ๋อครับผม
ได้ซื้อดีๆมาให้แบบที่ว่าได้ยินว่าได้ยินข่าวเพิ่นว่าพระเจ้าก่อแผ่นดินพระอินทร์ก่อแม่น้ำนางน้อยเมฆขลาดาราแต่งไว้พระแก่นไทยบอกมาอยู่บ้านหลังนี้สิคำสิคูนบ่ซั่นเพิ่นว่าก็เลยอยากพาพี่พาน้องมาโอ้ยบ้านหลังนี้ก็ฮู้จักซื้ออยู่ดิ้
อ๋อครับ โอ ยโอ้เอาเบิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังเด้อ
ครับครับเอา
เอา เสาต้นนี้ชื่อว่าท้าวบุญมัน
อืม
บันไดชื่อว่าท้าวบุญคงหางตรงชื่อว่าท้าวองอาจแป้นกาดชื่อว่าท้าวบุญเย็นฝาเส้นชื่อว่าท้าวสัตย์ซื้อดังสยั่วคือชื่อว่าท้าวคำแข็งเครื่องระแนงชื่อว่าท้าวอ่อละไมอกไก่ชื่อว่าท้าวบุญโฮมปันล่มชื่อว่าท้าวปกป้องยกขึ้นแล้วงามอองตองชื่อว่าท้าวมันขวนยื่นนอนกลางคืนกับฝันดีไม่โชคนอนกลางเว้นบ่มีโรคปีไพ่นี่แหละเพิ่นว่า เฮือนพระอินทร์ตกแต่งเฮือนพญาแผนแบแบ่งมาให้เป็นมุ่นไผเขามาอยู่แล้วก็คำคุ้นงัวข้วยเต็มศูนย์เขาปุ้น เขาเปียกพูดเต็มเรา เรื่องลูกเต้าก็ บอกง่ายฟังความเด้อยู่ซุ่มกินเย็นมีแต่ใดกับใดมีแต่มีกับมีนี่แหละบ้านเศรษฐีมีเงินเป็นกระปุกบ้านอยู่ซุ่มกินเย็น
โอ้ โอ้
พ่อใจบ่ว่าดิ
เอาพอใจโอ้ได้ครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเหรอ
เอาเนี่ยเอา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  ทาตีนทุนตองยามมันพ้นเที่ยวขึ้นจับไล่เอาตีนใจยาได้เป็นบาปไห้ต่างเป็นต่างตีน
บ่ใส่ก็ได้ดอกเตี้ย
ยาได้ขี้เป็นกองคุณกอง อ่ามาเวียดนามใช่ไหมมา หา
เหยียบกันหา
เจ็บป่วยไข้บ้านนี้บ่ให้มี
เหยียบกล้วยไปร้านนี้บ้านนี้อย่าให้มี
บ้านนี้บ่ให้ เหยียบกันหก
เหยียบกันหก
ขอให้เป็นเศรษฐี
ไปเป็นเศรษฐี
มีเงินเป็นโกด
มีเงินเป็นโกด
เหยียบกันแปด
เหยียบกันแปด
ขอให้พ้นจากโทษพันธนา
ไป
พ้นจากโทษ
พ้นจากโทษพันธนา
ขึ้นพันเก้า
ขึ้นขันเก้า
ขอให้เงินเข้าสู่มือ
เงินเข่าสู่มือ
มือละสองแสนสามแสนเจ้าย่ามันเงินท่องเข่ามาเงื่อนเจ้าอยะไรนี่เด้อของที่ให้มาไก่ให้ไรหนีเนี่ยถอนพระพุทโธมา เออในเป้นี่มีเงินเป็นล้านเป็นร้อยล้านพันล้านเด้อในเป้นี่เด้อใช่
โย
ใช่
มันสิไปว่างเลย
ขึ้นไปเลยค่ะลูก ขึ้นไปเลยค่ะ
นอนผ้าห่ม
เออ ปูสาสักวันปูเส้นสาสักวันฟันปูปูเลยบ่ สุขอายุบัตรเรื่องสุขภาพแข็งแรงไปตามพ่อตามแม่อายุสิบสองหกสิบสี่เนาะ ไม่ใช่เราพากระทั่งที่จะออกไปพูดกันเลย อิมินา
สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา
วางอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอโยทักขิเนโย อัญชลีกรัญโยอนุตตรังปุญญาตังโลก โอ้คงเป็นน้ำไทยล่างหนาเนาะ
น้ำล้างหน้ามาเนี่ย กินกิน
เอา มันคือทางแต่ไก่จริงๆสักวันนี้ คือมันจริงๆแต่ว่ามันเป็นไงเพราะคนมาที่ไก่เนาะเออโอ้ยจริงเราจะเนี่ยเอ้าในเวลาเขาซื้อ เก้าแหลมสิบแหลมบ่ทอแหลมใบเขาเต้าเข้าสิบเขาบ่ทอเขาเด็ดจี้เด็ดเวียเก้าเสียงสิบเสียงบ่ทอเสียงแมงวงเก้าสร้างสิบสร้างบ่ทอสร้างแม่เอราวัณเต้าฝันสิบฝันบ่ทอฝันถึงดีฝันถึงดีฝันดีไปชอบบ่บ่ต้องให้หายกับบ่มีมีแต่ดีกับดีมีแต่ได้กับได้มีละบ้านเศรษฐีมีเงินเป็นกับบ้านอยู่สุขอยู่เย็นอยู่ซ่อน สาธุ สาธุสาธุใช่
เอาจับแม่
ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าก่อน
ปานหลวงปู่แสงมันวัดป้าติ้วได้หลงหน้าหลงหลังแล้วก็ได้รู้สึกสน
เอ้ย
ดินมันลงดิน ธรรมดาเนาะ คงเพลงธรรมดา
อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉาคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิจามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามินะหันตวาสัพเพอุปาสเวอเนกาอันตรายามปิเวนัสสันตุอเสสโตสัมพุทเทนะโวตระสเตอัตจตาเวนวิกาชันตุปาทวานโมการานุภาเวนะสุวรรณมังคลมุตตมังเอตานิสาทิตาสัมปาทโสทิงอาจันติตันเตสังธัมเมรัตนังปณิทังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามตาอมตังวิไคหลาตามุทาเนปุติงพุนจมานาอิตัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอ ยติเคภวาสมิงเตขีนพีจาวิโรนิชันทานิพันติทีรายทายัมปฏิโภอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ ทังปุตุรัตนังสังฆสมังนาทิตัสมาโสติภวันตุเต ปัปปัตตา นิโตอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยยิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆมุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลิกรณีโย
โตสัมมาสัมพุทธัสสะภวะตังเดสุตินัง วัตเมธานัง โอโนชยามะ สาธุโนปันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ ธัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร พร้อมกับของที่เป็นบริวาร ข้าพเจ้าเหล่านี้ เพื่อเป็นประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจาธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสโนเอวังตวังวิจโย
ไปเดินทางครับเด้อ เป็นเจ้าภาพ
เดี๋ยวผมจะกลับบ้าน ครับ